ค่ะทุกคน โอ้ตายแล้ว มือก็สั่นกล้องก็สั่น ตอนนี้นะคะที่อยู่ที่ทริปนี้อยู่ที่ อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ดาวินชีนะคะ จะบอกว่าวันนี้มาไม่ถูกวันเลยฝนตก เราจะมาดูผลงานของดาวินชีกันว่าเขาทำอะไรไปบ้างนะ อืม โอเค เดี๋ยวตามไปดูกันละค่ะ
Château Clos Lucé นี้นะคะ ตั้งอยู่กลางใจเมืองออมบัวนะคะ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากพระราชวังออมบัวเพียงแค่ ห้าร้อย เมตร ซึ่งเชื่อมต่อกันด้วยทางใต้ดินค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ ศิลปินก้องโลกอย่างดาวินชีนะคะ ได้เคยมาพักอาศัยอยู่ที่นี่ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตลงในหลายปีต่อมา ถ้าใครที่ชื่นชอบผลงานของศิลปินท่านนี้นะคะ ก็ไม่ควรพลาดตามรอยมาเยี่ยมชมได้ค่ะ เมื่อเข้ามาข้างในนะคะ เราก็จะเจอห้องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอน ห้องทำงาน ห้องครัว รวมถึงข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะคะ แล้วก็ผลงานประดิษฐ์คิดค้นที่ท่านดาวินชีได้ทำไว้ ซึ่งที่นี่ก็เก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีค่ะ
เราออกมาจากข้างใน พิพิธภัณฑ์แล้วนะคะ ตอนนี้จะไปที่สวน พอเราออกมาจาก พิพิธภัณฑ์ข้างในนะคะ ก็จะมาเป็นสวนแล้วก็มาเป็นแกลเลอรี่ พอออกจากแกลเลอรี่นะคะ เขาก็จะแสดงผลงาน ก็คือ เอ่อชิ้นผลงานชิ้นผลงานที่เป็นของดาวินชีที่เขาผลิตนะคะ สำหรับข้างในสวนนะคะ มีที่ให้ปิกนิกด้วยนะคะ ถ้าใคร มาแล้วแบบว่าเอาอะไรติดไม้ติดมือมากินข้างในได้เลยนะคะ มีพื้นที่ให้สำหรับปิกนิกด้วยนะคะเออมีโต๊ะมีอะไรให้เรานั่งนะคะ ทุกที่ในสวนนะ จะมีโต๊ะมีเก้าอี้วางให้เรานั่งนะคะ แต่เสียดายวันนี้แดด <laughs> วันนี้แดดไม่มี <laughs> ฝนตกนะคะ โอเคสำหรับทริปนี้คลิปนี้นะคะ ก็ใครชอบกดไลค์กด ติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ติดตามว่าบ่ายนี้จะไปเจอกันที่ไหนนะคะ โอเค สวัสดีอีกครั้งจากลุ่มแม่น้ำลัวค่ะ